ปกติค่ะ และแก้ปัญหาเริ่มต้นด้วยการแก้วิกฤตเด็กเกิดต่ำเนี่ยถ้าเราทำได้เร็วนะคะ จะเกิดผลพลอยได้ให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจมีลูกได้ง่ายขึ้น ถ้าท่านจะบอกว่างบประมาณถ้วนหน้าเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะไป ก็อยากให้ท่านลองคิดดูนะคะว่าวิกฤตของประเทศนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตเด็กเกิดต่ำหรือภาวะวิกฤตสงครามกันแน่ เมื่อวานนะคะเห็นงบกลาโหมแล้วก็อิจฉาลึกๆเหมือนกัน ได้กันเยอะเหลือเกินนะคะ เราไม่ได้น้อยมากๆนะคะ และแม้เงินอุดหนุนเด็กเล็กค่ะ จะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลในการเพิ่มจำนวนเด็กในมีนัยสำคัญก็ตาม แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชากรทุกคนควรจะได้รับจากรัฐค่ะ นอกจากเงินอุดหนุนเด็กเล็กนะคะ เรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็สำคัญเหมือนกันค่ะ พอลูกเราเริ่มออกมาจากท้องใช่ไหมคะ เราดูแลแล้วเราจะไปทางไหนต่อ ปัจจัยสำคัญหนึ่งที่พ่อแม่หลายๆคนไม่อยากมีลูกเพราะว่าไม่รู้ว่าคลอดแล้วอ่ะใครจะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงที่ไหนค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ศูนย์เด็กเล็กเริ่มต้นที่สามขวบบ้างนะคะ แต่เราลาคลอดได้แค่สามเดือน แล้วสี่เดือนถึงสามขวบไปไว้ที่ไหน บางคนก็ส่งกลับไปต่างจังหวัดค่ะ บางคนก็ต้องลาออกจากงานมาคนนึงมาเลี้ยงลูก มาดูงบประมาณของศูนย์เด็กเล็กในกระทรวงมหาดไทยนะคะ ค่าใช้จ่ายเทียบสัดส่วนกันของปี หกหก หกเจ็ด นะคะงบประมาณศูนย์เด็กเล็กมีเพิ่มขึ้นในส่วนของ เงินเดือนค่าตอบแทนค่ะ เงินนมเด็กเพิ่มประมาณสามล้านนะคะ เงินอาหารกลางวันเด็กก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามันน้อยเกินไป เทียบสัดส่วนอาหารกลางวันเด็กก็ประมาณแค่ยี่สิบกว่าบาทถึงสามสิบกว่าบาทเท่านั้นค่ะ ดิฉันอยากเห็นศูนย์เด็กเล็กที่มีมาตรฐานค่ะ ปลอดภัยมีโภชนาการที่ดีและเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการพัฒนาพัฒนาศักยภาพของเด็กค่ะ เพราะเด็กเนี่ยจะเป็นบุคลากรของประเทศในอนาคต การที่รัฐให้ความสนใจในเรื่องนี้จะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้คนอยากมีลูกมากขึ้นค่ะ การจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมตามงบประมาณนะคะ ของพม.เรื่องการจัดกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมสัมพันธภาพครอบครัวได้ด้วยนะคะ ที่งบประมาณเนี่ยมากถึง สามสิบ ล้านบาทค่ะ